เมฆหัว
สวัสดีครับผมครูหมานานพเอมมนกินล้ำนะครับ สวัสดีครับลุงประสิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ไปได้ของไก่เนี่ยอย่างนี้ ใส่น้ำไก่
อ๋อ ครับ
เอานี่นะครับเทคนิคการใส่น้ำไก่แบบ คนเราโบราณโบราณ เป็นได้ของตะกี้เอาตัวนี้มาเช็ค
ตัวนี้เก่งอะสุดยอดครับ
เป็นจะได้สไตล์เป็นจะได้ของ
ที่สไตล์ไทยอ่ะไทยก๋อยอ่ะ
ฮะ ก๋อยเชิง
ครับ
เป็นก๋อยเชิงนะครับ คือหัวบนหน่อย
บนครับ
คุมบนเลยเนาะ
ผมบนเดี๋ยว
อืม ลุงเห็นแบบนี้ประทับใจกับตัวนี้
ครับผม
เป็นจะเนี่ยอย่างน้องว่าประทับใจด้วย
แต่มัน มันตีมันมีมันมีการ เทคนิคของไก่เนาะ
หืม
มันมีความฉลาดของมันก็เลยนะ
ตัวนี้ถ้าอู้ถึงว่าคัดผ่านผ่านก็
ผ่านครับ นี่ครั้งแรกเนี่ย
ฮะ
นี่เนี่ย
ครั้งแรกแค่นี้ก็เขาก็ประทับใจเนอะลุงเนาะ
ครั้งที่สองที่สามก็เดี๋ยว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  ไม่เข้าใจ
อืม
แต่โจรใหญ่กว่ามันเนี่ยนะ
ฮะ
โจรใหญ่กว่ามันด้วย
เช็คเช็คใจคำว่าเช็ค
อืม
เช็คใหญ่กว่า
เช็คใหญ่กว่า
อืม
อีกที่ปุ่นนะ
อันนั้นได้เปรียบหมดเลย
ได้เปรียบหมดเลย
อืม คือแบบว่าคุมคุม คุมคุมบน
คุมบน
กด หัวอย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
เนาะเออ แล้วก็ถ้า เปิ่นหลอดเข้ามาก็เขาเรียกว่าอย่างไงลุง
มีมีแข่งหน้าด้วยนะ
เออหลอดมาก็ หลัง กัดหลังก็ได้
เอาได้ได้
เออน่าฮักเนี่ยตัวนี้ ถ้าจีนี่ลุงลุงลุงชอบว่าแบบนี้
ครับอ่ะ ไก่
อืม
ชอบผมชอบไก่บี้
อันนี้สายเลือดดีนะลุง
ครับ
สายเลือดดี
ของผู้หลานนะครับ
อืม ใจยัง
ของลุงถาล่ะ
ไม่ใจยังของผมเนี่ยกะที่ผมซื้อเจียงป่อมันเจียงใหม่อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม นี่นะ
อืม
นี่นะครับเย็นคำมาเย็นมานะครับก็สออินเตอร์สเตเดียมกับลุงซิดเนาะอันแรกจะใส่ของลุงซิดแต่ไก่มันเขาเรียกเป็นไก่นุ่มอยู่ลุงซิดเนาะ
ครับ
ใจมันเต็มร้อยเตี่ยก็เลยเอาไก่ เขาเรียกไก่มีอายุน้อยนะลุงเนาะผ่านมาหมู่ตัวได้เนาะ
ครับ ครับ
อืมแต่ตัวนี้ก็ยังบ่เสียเปรียบเนาะ
สุดยอดครับ
อืมแต่เขาก็อยากฝืนมันเนาะลุงเนาะ
ครับเพราะว่าถ้าไก่เก่งถ้าจนนักมันก็รู้
นี่ อืม
เสียไกลไปเหีย
รู้นี่คืออย่างเสีย
เสียเสีย
อ๋อนะครับภาษาเหนือคือรู้
เพราะว่าเขาดีเปิ้ลไปอยู่ที่นั่นมันก็
อืม
เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บสะป้านะ
ตัวนี้มั่นใจก็ลุง
ครับมันใจมันใจ
ฮะ
อันนี้ผมมั่นใจ
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ยกมือแล้ว สุดยอดไก่
อันนี้ลงคอเนี่ยอย่าง
มันติดขี้เตะครับขี้เตะครับ
อ๋อสเลดติดคอ
ทะเลครับครับ
ครับครับ
เก่ง
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปผมใครคือลุงเพาะสายนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าถ้าพูดถึงเนี่ยลุงเนี่ย
เพราะไทยเก่งเหรอ
เพาะไทยเก่งแต่หลังๆมาอันนี้โดนผมแซงนะนะเดี๋ยวนะระวังนะ
เล่นพม่าก็ติ๊ก
ฮะ โดนผมแซงนะ เออ <laughs> นี่นะครับไก่ ไก่ไทยไทยก๋อยเชิง นะครับ เย็นนี้ผมจะลงคลิปถ้าใครสนใจดู ดู เอ็ม วี ดูสตอรี่ดูอย่างก็ เม่นเข้ามาได้นะเขาก็จะมีอันนี้ให้ดู ให้ลุงลุงเอาไปพอละถ้างามก่อน
งามครับไก่นี่รูปหล่อ
ฮะ
รูปหล่อ
รูปรอก่อน
ครับ
อืม
สูงดี
เนาะสูงเนาะสูงปงบ่อันนี้เลยเนาะเนาะ ครับผมครับ
ไก่นี่ถ้าไปขุนนี่มันก็ได้สองห้าสองหกอยู่
อืมเชิงเป็นเชิงมันมันหนุ่มอยู่เจ็ดเดือนอยู่ลุง
นั่นแหละ
นี่นะแต่มันสู้แล้วนะ
ผมผมเล่นสู้นะครับ
ฮะเออนั่นยังมันสู้เสียเดียว แต่ลุงลุงเจ้าก็สายไทยนี่มันจะสู้เร็วนะลุงว่าวะ มันเป็นสายเลือ นักสู้เหมือนกันนะเนาะเออ ครับผม เนี่ยแต่ลุงซิดประทับใจอยู่เนาะ
ครับประทับใจครับ
ประทับใจอยู่ นะครับ
ไก่ไก่ทุกครั้งเลยต้องเช็คตลอดอ่ะ
อืมถ้าถ้าดีก็แบ่งทำดีก็
ถ้า ถ้าดีก็จะแบ่งไว้ถ้าไม่ดีก็
แบ่งเหมือนกันแต่แบ่งเข้าอย่างไงร้านอาหารร้านอย่างไป
ครับ
เนาะ เนาะ
มันต้องเช็คคือผ่านสายตาหมู่เขา
ครับผม ครับผมครับผมครับผมคลิปนี้ครูหมันอนบเอมมอนกินล้ำพร้อมกับลุงประสิทธิ์ ขอจะจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี